เอาไงคุยกันก่อนดิเอาไง
ไม่รู้อะ
เล่นได้แค่ครึ่งอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจ่าย
ไม่ถ้า
ของเอ็มอะ
โอ้ยจีนมึงก็รู้ปัญหากูมันไม่ใช่เงิน น้อง
แล้วพี่จะเอายังไงอะพี่บอกผมดิสักทีนะไม่บอกเลย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดมึงไม่อยากเล่นมึงก็ไม่ต้องเข้าเข้าไฟก็โดนปรับไปสี่สี่ไฟไงยอมแพ้ไปจบ
เออหมายถึงหลังจากนี้หรืออะไรจากนี้แบบยังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือรำคาญแม่งอะไม่อยากเล่นกับมันอะไอ้เหี้ยแค่นั้นเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ก็สู้ไม่ไหวแล้วไงถูกไหมล่ะ
ตามมาแบบ เข้าใจเว้ย ไอ้เหี้ยมันไล่ยิงนู่นนี่นั่นแต่ว่าพี่รีไวมันไม่อยู่เว้ยไอ้เหี้ย
ไม่น้องเรามันไม่ชอบมันเลื้อนแค่นั้นเอง
ปัญหาเลยไอ้เหี้ยจริงๆ
ก็มันซื้อเรื่องแบบ
เออรำคาญ
มันมันมันไม่
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่อยากเล่นแล้วมันเลื้อน แค่นั้นแหละจบมันขยะน้องไม่อยากเล่น
ๆไม่ไม่เอางี้เอางี้ไอ อ่าที่ที่ไม่เล่นแล้วมาเลยพวกมึงอ่ะมาเลยเอาออกเลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง
มามามา
มาเลย คือกูว่ามันเลื้อนอะกูไม่อะไรหรอกนะเว้ยแต่ตอนกูเลื้อนกับที่พวกมึงกับมันอะ มึงไม่คิดบ้างเว้ยแล้วมึงก็มาพูดอย่างนี้ใส่กูอะกูก็เซ็งเหมือนกันเว้ยจริงๆ ตอนมึงทำมึงไม่ไม่เคยพูดอย่างนี้หรอก แต่ตอนมึงโดนมันอะ เรียกสภาเลยเรียกมาเลย กูพูดผิดตรงไหนมึงคุยกับกูตรงนี้ได้เลยนะเว้ยแบบ กูตอนนี้กูไม่ได้กูไม่ได้งอให้มึงอยู่นะแต่ว่าแต่ว่ากูก็พูดตรงๆว่าตอนที่ตอนที่กูพาทำหรืออะไรอ่ะกูก็กูก็เฮี้ยเหมือนกันอ่ะแค่นั้นเอง
ไม่คือผมจริงๆนะพี่ตั้ม อ๋อก็จริงแต่ว่าถ้าให้ผมพูดอะ
ถูกปะล่ะมันควักอาวุธหรือว่ามันมันมันไม่พูดหรือมันเป็น robot อ่ะกูกูก็กระทืบมันเล่นอ่ะมึงเผื่อมึงไม่รู้เว้ยแต่การที่มึงพูดเงี้ยแล้วมึงมาพูดใส่กูว่าอยู่ๆอยู่ๆมึงมาพูดใส่กูอันนี้อันนี้กูส่วนตัวเลยนะอยู่ๆมึงมาพูดใส่ว่าไอการที่ทำแบบนั้นอะเหลือเหลืออะไรแบบนั้นนะมันไม่ใช่การเราอ่ะไอ้เหี้ยกูแค่มองว่ามัน ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะมึงมึงก็ดูไม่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 ตรงๆเหมือนกันอ่ะแค่นั้นเลย
ไม่มัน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  fail เรื่องที่ไอเรื่องร้านเรื่องอะไรนี่ด้วยแหละน้องอ่ะเอาจริงๆอ่ะมัน
แล้วก็กูไม่เถียงกูไม่เถียง
มันไม่สมควรมันไม่สมควรได้ตีอ่ะเอาจริงๆอ่ะตอนตอนเราเราไปทำกับมันทำกับเราอ่ะเรื่องเล้าเรื่องอะไรคือ
ปรับดีนะ มึงปรับดีนะ
เราไม่เคยเราไม่เคยเลย
ก็ปรับมันเราก็ปรับมันได้แต่เราไม่ overlay ส่งไง ตั้งหลายเรื่องแล้วถามหา overlay มีใครมีปะไม่มี ไม่ไม่เป็นไรหรอกเรียกสภาหน่อยไป เรื่องไม่สมควรหรืออะไรมันมีด้วยเหรอเรื่องสมควรไม่สมควรอะตอนแล้วตอนตอนที่กูพาทำกับมันอะ สมควรใช่ปะ แค่นั้นเลยอยู่อยู่แลนด์มันยืนอยู่นิ่งๆ เดินไปเดินมามันไม่ตอบแล้วก็กระทืบมาแล้วมัน robot กับเราเยอะมึงอะ robot กันที่ไหนมึงไงมึงอะสวนมึงเอามันทุกทาง กูก็กูก็ไม่ได้พอใจมันหรอกนะแต่กูก็แค่ไม่พอใจที่แบบทำไมอยู่ๆกลับคำพูดตัวเองหมดเลยกับสิ่งที่เคยทำ ทางนั้นอะ สิ่งที่มันทำอะเราเคยทำทั้งนั้นมีอะไรที่ไม่เคยทำกูถามจริงไล่กระทืบมันอย่างเงี้ย หรือว่าไปเกรียนมันที่ร้านไปกระทืบมันที่แลนด์
เอาเอาจริงว่าพี่ตั้มไอไอเรื่องอะไรคือนิดๆหน่อยๆพี่ห้ามหมดแล้ว แต่แต่พอฝั่งมันทำเราอ่ะคือ พี่รู้อยู่อ่ะ
ไม่ไม่รู้อะจริงๆช่วงหลังๆหรืออะไรกูไม่ได้ กูไม่ได้ไปเบรกหรืออะไรแทบอะไรเลยเพราะว่าช่วงหลังนะถ้าสมมติตอนที่เราเล่นชนะหรืออะไรนะตีเสร็จแต่ละคนก็ไปหมดแล้วไม่อยากเล่นส่วนไหนพูดว่าอะไรไปเล้าต่อกูพูดไปเล้าต่อปุ๊บไม่พอแล้วพี่พักหรืออะไรเล่นเป็นอย่างนี้ตลอดหรือไม่จริงไปดูได้เลยมีมีให้ดูด้วย อย่าพูดว่าอย่าพูดว่ากูเบรกแต่ละคนก็ไม่ได้อยากเล่นขนาดนั้นเดี๋ยวคนนั้นไปตรงนี้เดี๋ยวคนนี้ไปตรงนั้นถูกไหม ถ้าเกิดติ่มพูดในช่วงของเวลาที่กูเบรกหรืออะไรอ่ะโหมันไม่ใช่ช่วงมันไม่ใช่ช่วงที่เราเล่นกันรอบรอบใหม่หรอก ถูกปะล่ะมันอาจจะเป็นช่วงก่อนโน่นตั้งแต่ยุคสมัยพี่เกตหรืออะไรน่นมันไม่มีหรอกที่กูจะมาเบรกกูเบรกเรื่องอะไรอ่ะกูไปเบรกใครเรื่องอะไรตอนไหนลองพูดมันได้เลยตอนเนี้ย ถ้าก่อนนั้นเนี่ยกูไปเบรกกูไปเบรกใครวะ กูไม่เคยเบรกใครเลยนะ หรือถ้าเบรกมึงพูดพูดใส่กูได้เลยตอนเนี้ยกูจะได้รู้ตัว ถูกปะ กูไปเบรกใครอ่ะกูเบรกมึงเหรอจินติ่มบุ๊กหรืออะไรกูไปเบรกใครตอนไหนอ่ะ กูกูไม่เบรกเลยนะรอบหลังอ่ะใครใครอยากทำอะไรกูกูก็ได้หมดนะส่วนใหญ่ที่เราหยุดกันหรืออะไรเพราะว่า ด้วยคนรอบข้างเราหรือเปล่า
เดี๋ยวช่างมันพี่เดี๋ยวงั้นผมไม่นี่ดีกว่าแค่ไม่ชอบ
ตุเออ สภาเอาคนออกแก๊งหน่อยครับ
คุณแนวครับ
ตรงนี้ครับทางกล้องเลย
หมดเลยเหรอครับ
ใคร ใครไม่เกี่ยวออกเลย
ต่อแถวให้หน่อยครับสภาจะได้ดึงวอลกับเลชิป ใครออกแก๊งต่อแถวให้หน่อยครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ หกคนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาอีกครับ
โอเค ขออนุญาตครับ
เมลิเจนออกอยู่แล้วเมลิเจนแค่มาช่วยครับ น้องแค่มาช่วยครับ <coughs> มันไม่สู้แล้วแค่นั้นเอง
เดี๋ยวใครที่โดนดึงวอลกับเลชิปแล้วเดี๋ยวแยกไปยืนฝั่งนู้นก็ได้ครับ
เพราะสิ่งที่มันทำมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ผมก็ไม่รู้อะ
เรียบร้อย
หรือก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้ามีอะไรก็พูดตรงๆเลยแค่นั้นเอง ถูกปะล่ะสิ่งสิ่งที่มันทำหรืออะไรอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่กูก็ทำอ่ะกูเลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอ่ะ มันแค่นั้นเลยจริงๆมันเคยทำมาหมดแล้วอ่ะมันทำอะไร advance กับเราหรอก็ก็ ก็ไม่ชอบอยู่แล้วอ่ะแค่นั้นเลย แล้วช่วงหลังผมพูดจริงๆนะผมไม่เคยไปเบรกอะไรนะผมไปเบรกใครด้วยเหรอ กูไม่เคยเบรกนะจริงๆมะ ห้ามเหรอไม่มีนะไม่ไม่เคยอ่ะไอ้เหี้ยกูไปห้ามใครตอนไหนอ่ะกูไม่กูว่ากูไม่ได้ห้ามเลยนะ
ข้างบนนี้ด้วยไหมครับอืมไม่ใช่
จริงๆไม่รู้อ่ะลองเนี่ยแล้วกัน
วันนี้ด้วยเอา
เอามาอุ้มผมข้างบนเลยเหรอครับ
อ่ะข้างล่างก็ได้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มีใครอีกไหมครับที่ยังไม่ได้โดนดึง
ก็ แก๊งจะแตกแล้วครับ น้องไม่เอาแล้ว สำหรับใครที่มีไฟแล้วก็มีใจก็ STAR TOWN ทักหาเฟซได้ซีผมได้นะครับ
ที่เรายังไม่มาใช่ไหมครับ
ตั้มซอยแบดทักมาได้เลย ขอ คอมแรง ขอลั่น
สวัสดีครับพี่ตั้ม
ครับประมาณนี้
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
ที่เหลือยังไม่มาใช่ไหมครับตอนนี้มีหกคนใช่ไหม
มีมีใครอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวผมไล่ไล่ไล่ออกก่อนเลยก็ได้ครับ
ตอนนี้มีหกคนนะครับที่จะพาดึงไป
นี่สภาพเนี่ยครับ
ฮะ ไม่รู้เลิกแล้ว หมดไฟ
อืม ยึดวอลไปแล้ว
เออจ้างกูได้ครับ
เป็นเจ็ดคนนะครับตอนนี้
เออ เอามาสิบใบเอาสมมติว่ามันได้สิบใบ
DMH
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ็ดคนนี้ออกก่อนก็ได้ครับ
มันจะได้ประมาณสามสิบไอ้สามร้อย
นะครับ
จะได้
กี่เศษมาสามร้อยเศษใช่ไหม เออ
เอาออกได้เลยครับ
พี่ติ่มเป่าอะไร พี่กระเป๋าอะไรอ่ะ กระเป๋าอะไร
ใครวะ ใครกับตรงนี้ที่บัตรยังไม่เด้งพูดชื่อหน่อย
ผมผม
ใครอีก
ผมผมพี่ตั้มพี่
ตามผมได้ไหมพี่
เทรดรถคืนให้พี่ด้วยนะ
พี่ตั้มครับ
ได้ได้พี่
ตอบแชทส่วนตัวผมหน่อย
ฮัลโหล ใครใครมาเอารถดิ
ครับ
รถอะ
สู้ๆครับพี่
บัตรหมดอะรอแป๊บ
บิวบองบิวบอง
เอ๊ะ
เอารถประมูล
กูยืมใครได้บ้างเนี่ย มีใครมีบัตรปะไม่มีบัตรอะไปก็ไม่มีที่คราฟด้วย
มามามาผมมีผมมี
เลขยี่สิบหก
เออพักก่อน
ใครอีกปะ
ผมได้ครับพี่ตั้มปอนครับ
จะพาดึงวอลหรือยังครับของเรา
ยังครับ
โอเคขออนุญาตดึงวอลครับ เอาออกได้เลยครับหมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังครับ
มีมีมีใครมาอีกปะ
อะไรนะพี่
มีใครจะมาอีกปะ
เนี่ยไอไอปอนออกไปยังไงพี่
พอแล้วพี่
หมดหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้ว
เจอกันน้อง
ขอบคุณครับ ไอรีวายอยู่ไหนอะไอรีวายมันออกมาแล้วถูกปะ
ต่อมอไปแล้วออกออกรอยได้ได้ไหมล่ะก็ได้มันเสียเงินปะ
รีวายสิบหกเก้าคน พี่คิมไม่ได้ไปพักด้วย
พี่ไม่ไป ฮะ
อืม
ยังไงพี่ก็ไม่ไปน้อง
ชิว
พี่
เอา
จิบ
ไม่มาด้วยอะออกด้วยปะนี่
มาให้อยู่มาหามาดูเฉย
โอเค
สู้สู้
ไงมั่ง
ครับ
โอเคไหมหึ
อืมไม่ค่อยโอเคกับ ไม่ไม่ค่อยโอเคกับ อันนี้สักเท่าไหร่เฉยๆไม่รู้ว่าผมแค่รู้สึกว่าแบบ
ยังไม่เก็บอาวุธนะตรงนั้น
หลาย ๆ อย่างที่มันทำเราก็เคยทำแค่นั้นเอง แต่ว่า มันพูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่า ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคแค่นั้นเอง
อืม เอานะอย่าเครียด
คือเหมือนมันมันเป็นความผิดของผมที่ทำให้ไม่ตีไม่ได้อะ คือมันไม่ใช่อ่ะ คือเพราะว่าเวลาที่ผมรู้ตัวเองไงว่าเวลาที่ผมจะกระทืบใครอ่ะ ผมได้กระทืบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเอาผมพูดจริงๆแบบ ไม่ที่ผ่านมาถ้าเกิดผมจะกระทืบใครที่เนี้ย ผมแค่รู้สึกว่าผมยังไงผมก็ได้อะแล้วผมก็ไม่เคยผิดด้วย
อือฮึ
จริงๆมันแค่นั้นเลย แต่คือ นั่นแหละผมไม่อยากพูดเยอะช่างมันเถอะ
แล้วเรื่องคนที่จะตีพวกเนี้ย มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นถูกปะ
ก็เล่นๆให้มันจบก่อนนะครับพี่
มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น
ใช่
จัดไป
เวลาคัดคนจริงๆ
ดีที่ไอบอลไม่ไปออกด้วยเพราะว่า ถ้าบอสออกผมน่าจะงอมจริงแต่ถ้าให้บอสอยู่อ่ะผมรู้สึกว่าผมมีพลังอยู่
อือฮึ
ใช่ แล้วพี่คิมคิดว่าไงอ่ะหรือว่าผมพลาดตรงไหนไปไหมพี่คิม พูดกับผมได้นะเพราะว่า ผมจะได้รู้ตัวเลยครับ
เรื่องนี้พี่อยากคุยแบบว่า ข้างนอกอะดิ
ได้ได้ครับ
อืม ที่น้องมันรู้สึกกันนะ
คุยเลยก็ได้นะพี่เอาจริงๆแล้วผมว่า
แต่แต่ แต่น้องมันพูดไม่ได้ไงมันมันไม่กล้าพูดอ่ะ
มันยังไงอะครับ
พี่ขอยังไม่พูดตรงนี้ดีกว่าพี่อยากคุยกับเราแบบ
ได้ได้ครับ
สองคนแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
เข้าใจพี่เนาะ
เข้าใจครับเข้าใจ
พี่ก็เข้าใจของน้องมันนะ ว่าที่น้องออกอ่ะเพราะอะไร
ใช่ผมเข้าใจนะที่ว่ามันไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยแต่ผมแค่ไม่พอใจในสิ่งที่มันพูดเรื่องเกี่ยวกับ
รักนะเว้ยตาตั้มจากคนดู
การกระทำแค่นั้นเอง
เอส เอ็มดีดอกจันดอกจันดอกจัน
เป็นไรน้อง ทำไมไม่ไม่เล่นให้มันจบจบไปตั้ม
ผมจะร้องจริงตาตั้ม
ฮัลโหล
ครับครับก็เล่นไงเดี๋ยวผมเล่นให้พวกเนี้ย
เออเล่นมันจบจบไปน้องเล่นแบบขอแบบเต็มได้ไหมไม่ขอแบบเต็มนะ
แต่ไม่ได้หรอกเมื่อกี้ก็เพิ่งออกไปเจ็ดแปดคนแล้วมันไม่อยู่กันแล้ว
เอาคนเก่าๆอ่ะพวกพวกซิกซิกซิกไปไหนอ่ะ
หมดแล้ว ไม่มีแล้วไปหมดแล้วครับ
แต่จริงๆนะพี่ไม่ได้หาเรื่องนะแต่เรื่องมันมาเองนะเอาจริงๆสาระเลย
เข้าใจครับเข้าใจ
ดูได้นะให้ดูให้ดูได้อ่ะพี่ให้ดูได้นะถ้าอยากดูอ่ะ
ไม่ผมไม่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 เป็นไรครับก็เข้าใจเข้าใจ
เราจะรับคนใหม่ไหมเนี่ย
รับดิ
นั่นแหละหัวหัวอกเดียวกันหัวอกเดียวกันอันนี้อันนี้หัวอกเดียวกันสาระเลย
ได้ครับ
เออหัวอกเดียวกันน้อง
สสไตล์ยังไม่ปิดใช่ปะล่ะ
อะไรนะ
สไตล์ยังไม่ปิดใช่ไหมล่ะ
ยังน้องยังเฮ้ยชนชนทำไมอ่ะ
เออถ้ายังไม่ปิดก็ ก็เดี๋ยวนี้อยู่แล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาก็ เอ่อ ฝากกดติดตามได้นะครับ
พักผ่อนไหมตั้ม
เพราะว่าผม stream ที่นี่ทุกวันนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเลยครับพี่
จะเครียดก็นั่นแหละสองศูนย์
พี่ต๊อดลึกลึก
โอ้ ที่นั่นก็เครียดเหมือนกันเลยครับ
มันแค่ตั้มอยู่นะ คนดู
<laughs>
จริง
ล่าสุดยับเยินใช่
ใช่
เดี๋ยวดีขึ้น
สู้ๆครับพี่ตั้ม
ครับบิว อย่าเพิ่งทิ้งพี่นะ
ไม่ทิ้งพี่สุดซอยพี่
เองเองอาจจะเป็น ไอ้ ดาวใหม่ในในประเทศ ตามอจริงสักทางไม่ใช่มามาหายดูผมจริงไหมเนี่ยหรือเพิ่งมาดู ผม stream ทุกแทบทุกวันนะเอาจริงๆเดือนนี้ผมหยุดไปไม่เกินสามวันนะ สามสี่วันอะมีแค่นั้นอะ แล้วผมก็อยู่ตลอดนะ <laughs> ดูจริงหรือเปล่า ผม stream ทุกวันนะ เข้ามาดูผมได้ดิ ตอนผมงานล้าหรือว่าผม ยืนไปเปื่อยเล่น airdrop หรือว่าตอนที่ผมไม่ได้ไปคุยกับใคร ผมอยู่ทุกวันนะเอาจริงๆเกินนะห้าวันอ่ะโอเคห้าวัน
พรุ่งนี้หูชาแน่ๆใช่น้อง
อืมผมไม่เคยหูชาแล้ว เพราะว่าผมปิดพอผมแพ้ปุ๊บผมปิดจริง ผมไม่ฟัง
<laughs>
หนึ่งเลยผมกลัวบินด้วยแล้วก็ ฟังแล้วเดี๋ยวบั่นทอน เดี๋ยวไม่คิด เดี๋ยวไม่คิด
เออ
เดี๋ยวคิดไม่คิด
เออ
เดี๋ยวคิดไม่ออกเดี๋ยวคิดอะไรไม่ออก ผมเลยไม่ฟัง
ใช่เข้าใจเข้าใจ
ไปไปกลับอะไรกัน
ปะ สี่